ยงหน่อยดิยังมันน่ะจะได้ช่วยหลวงพ่อ สาธุสาธุ ธีรพรบุษบงกับคุณคุณพี่
เกศณี
เกษณี
ภักดิพรสุวรรณค่ะ
ภักดิพรสุวรรณ เออ อันนี้ไม่ได้เอาเสื้อมามาชื่อเลย สาธุสาธุ ยามคนก็ดีเห็นเสียงสาธุสาธุ
วันนี้ไม่ได้มาค่ะ
ลูกชายลูกชาย สาธุสาธุ อะไรนะเอาสังฆเบตเขียนนั่นบอก เขียนหนึ่งเขียนเขียนโผล่มาเลย นี่นี่อะไรที่คือไอ้ มันจะโผล่มาเลยที่ต้องใส่ ที่จะโผล่มาโผล่ตรงนี้ได้
นี่ไปก่อน
จากองค์พระมานี่ก่อน
สาธุสาธุสาธุ ไม่บอก
จากองค์พระมา
เป็นวันเกิดหรือวันพิเศษอะไรไหมครับ
โลโล โลโลโล
อ๋อไม่ค่ะ
เบา
ครับ
เบาเบา
เป็นเส้นสายครับ
เบา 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 ไอ้กระโจกถึงว่าจะถึงยกขนาดไหนล่ะ ถึงตามมันยังวันนี้ ธีราพรบุษบง คุณโยมสุจินีภักดิพร
พรสุวรรณ
พรสุวรรณภักดิพรสุวรรณ
ภักดิพรสุวรรณ
โอ้ สาธุสาธุ ขออนุญาตไล่ตั้งแต่ทางซ้ายมืออาตมาภาพนี้ท่านผู้นี้บุคคลท่านผู้นี้เป็นบุคคลสำคัญของทางการการศึกษา คืออาจารย์วิโรจน์บรรดาศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลมังสาหาร นักเรียนหลายพันสี่พันสามพันสี่พันนะนะทุกปีนะโรงเรียนใหญ่วันนี้ได้มาติดสะพานบุญมาทำบุญกับท่าน อาจารย์ยุคลธรบรรดาศักดิ์ท่านผู้นี้ทั้งสองท่านก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาท่าน อดีตผอ.วิโรจน์บรรดาศักดิ์และก็อาจารย์ยุคลธรบรรดาศักดิ์พร้อมด้วยครอบครัวขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาธิกาเมื่อเทิน ท่านต่อไปคือคุณโยมจิราพร บุษบงพร้อมด้วยคุณโยมเกศณีภักดีพรสุวรรณก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสองนะแทนพระพิรุณมาทำบุญวันนี้นะสายฝนไม่สามารถที่จะห้ามจิตใจของคุณโยมที่จะทำบุญด้วยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสองพร้อมด้วยครอบครัวขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติกาทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวังหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัจจันโตสัพพะโร วินาศตุมาเตภวัต ตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจังโอ ทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังสาธุสาธุคำพูดคำพูด